เนื่องจากองค์กรตำรวจ เป็นองค์กรขนาดใหญ่และภารกิจ ลักษณะงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแบ่งออกเป็นกว้างๆอยู่ใน3ลักษณะนะฮะลักษณะแรกซึ่งเป็นภารกิจหลักขององค์กรก็คืองานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ลักษณะงานที่2ก็คืองานอำนวยการและสนับสนุนซึ่งเป็นการสนับสนุนให้งานอำนวยการให้การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนั้นดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะงานที่3ก็คืองานทางด้านทางเทคนิคซึ่งจะประกอบด้วยงานทางด้านแพทย์งานนิติวิทยาศาสตร์งานคอมพิวเตอร์งานการบินอะไรเป็นต้นพวกนี้ก็จะเป็นภารกิจที่จะสนับสนุนส่งเสริมภารกิจหลักคือการป้องกันปราบปรามให้มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ซึ่งในแต่เดิมมาเนี่ยการกำหนดคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งระบบตำแหน่งจำนวนตำแหน่งและ ระดับของตำแหน่งเนี่ยยังบางอย่างยังมีความไม่เขาเรียกไม่สมดุลและอาจจะยังไม่เหมาะสมทำให้ทิศทางการเจริญเติบโตบางครั้งเนี่ย ยังไม่แน่นอน ในแต่ละสายงานหรือบางครั้งในการหมุนเวียนกำลังพลอาจจะมีความไม่เหมาะสมขึ้นในบางลักษณะงานหรือบางตำแหน่งนะฮะ ในการกำหนดคุณสมบัติต่อไปในอนาคตที่กำลังจะปรับใหม่เนี่ยก็จะให้มีความชัดเจนขึ้นว่าคนที่จะเติบโตในสายงานป้องกันปราบปรามจะต้องมีลักษณะมีอะไรบ้างโดยเฉพาะด้านประสบการณ์จะต้องมีความชัดเจน คนที่จะเติบโตในสายงานนี้ซึ่งเป็นสายงานหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมาจากใครที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันสายอำนวยการสนับสนุนก็เช่นเดียวกันจะโอกาสที่จะสลับปรับเปลี่ยนกันมาอย่างแต่ก่อนก็จะลดน้อยลงก็จะทำให้ตำรวจเนี่ยชัดเจนขึ้น ว่าทิศทางในการเจริญเติบโตเมื่อเลือกเดินสายแล้วเนี่ยจะชัดเจนแล้วว่าจะไปทางไหนจะไม่มีสลับไปสลับมาอย่างในปัจจุบันนะโดยเฉพาะในสายของเทคนิคเนี่ยซึ่งวันข้างหน้าเราก็ต้องมีทิศทางในการให้เขามีความเจริญเติบโตในสายงานเขามีความภาคภูมิใจในสายงานทางด้านเทคนิคเฉพาะทางว่าที่สุดถ้ารับราชการมาในสายเทคนิคแล้วจะไปถึงขนาดไหนอันนี้จะเป็นรายละเอียดที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในระยะเวลา1ปีนะฮะในขณะนี้เราก็ได้มีการแบ่งกรอบของลักษณะงานแล้วก็ กำหนดแนวทางต่างๆไว้ในเบื้องต้นค่อนข้างจะไปพอสมควรนะฮะคาดว่าในระยะเวลา1ปีจะมีความชัดเจนและจะทำให้การบริหารงานบุคคลในอนาคตจะชัดเจนนะท่านสื่อมวลชนจะเห็นในอนาคตจะชัดเจนว่า ตำรวจเขาจะรู้เลยว่าวันนี้ถ้าเขาเลือกเดินนี้ต่อไปเขาจะไปถึงไหนถ้าเลือกเดินนี้จะไปไหนแล้วเราก็จะไปไหนไม่ได้จะไม่เกิดการสับสนอลหม่านขึ้นในอนาคต